ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยทำไมแผงฤทธิ์เร็วขนาดนี้ยังพูดไม่เสร็จเลยแย่แล้วมีเอ้ยจะเอาแอปเปิลตอนนี้เราเจอเอ้ยเสียงอะไร เอ้ยเสียงอะไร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 โอ้แล้วบ้านหายไปครึ่งบ้านเอาไงดีวะหนีสิคะรออะไรซะหน่อหน่ออะไรแล้วหนีสิคะ โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะตอนนี้อยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกับซ่อง 4ganze เองเนาะยูฮูก็คือมื้อนี้เนาะเฮาสิมาเอาชีวิตรอดใน map ของสัตว์ประหลาดคุณเทเวอร์เองเนาะบ่ว่าจะเป็นหนอนใต้สะพานอ่า Costume Man หรือว่าพวก Country Road อย่างซี่เนาะแล้วก็เอ้ย โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาแผงฤทธิ์ไว้ค่ะโอ้ยทำไมแผงฤทธิ์เร็วขนาดนี้ยังพูดไม่เสร็จเลย <laughs> เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเอาแล้วก็พวกสัตว์ประหลาดต่างๆนานานะคะมีเยอะแยะเลย แล้วก็อืมวันนี้มาคนเดียวเช่นเคยนะคะคือหวานรู้สึกเศร้ามากเลยอะทุกคนคือหวานทำคลิปไปแล้วแบบ วิวตกอะคือทุกคนหายไปไหนกันหมดหรือว่าคลิปหวานน่าเบื่อหรอคะ <laughs> เฮ้ยยังไงถ้าถ้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกหวานได้นะจะตำหนิหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าแบบว่า อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะคือหวานไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วอ่ะเราขึ้นที่สูงๆเผื่อจะได้เห็นทางกันดีกว่า ขึ้นไปไงแล้วเนี่ย เอ้ย อุ้ย มันหนอนใต้สะพานใช่ไหมแย่แล้วแย่แล้วมีเอ้ยจะเอาแอปเปิล ไม่ได้ซะงั้น โอ้แล้วมีหนอนใต้สะพานสองตัวเนี่ยนะพระเจ้า อะไรวะเนี่ย โอ้แล้วเมื่อกี้อะไรมาแผงฤทธิ์เนาะมาตีตุบตับตุบตับหรือว่ามันจะเป็นเอฟเฟกต์จากหนอนใต้สะพานตีเราแล้วเราเน็ตช้าวะ อาจเป็นไม่ได้นะ โอ้โห โอ้โห ตัวเบอร์เริ่มเทิมเนี่ย ตอนนี้เราเจอเอ้ยเสียงอะไร เอ้ยเสียงอะไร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  เสียงหนอนใต้สะพานเหรอ แต่มันไม่ได้ร้องงี้นี่ ก็คือตอนนี้เราเจอหนอนใต้สะพานแล้วต่อไปเราจะเจอตัวอะไรอ่ะ ขออย่าเจอตัวน่ากลัวน่ากลัวก็พอแหละเอ้ย เรามาหาแอปเปิลกันดีกว่าเพราะเราไม่มีอาหาร งั้นเราต้องตายแน่ๆไข่มันมาตีอะไรตุบตับตุบตับแถวนี้วะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ แกะกินหญ้าเหรออะไรไม่ใช่เรามาหาแอปเปิลกันต่อดีกว่าเพราะเราหิวมากเอ้ยอะไรอะไร โอ้ แล้วต้นไม้ระเบิดได้ไงเนี่ย โอ้ดีนะเราวิ่งออกมาจากตรงนั้นก่อนไม่งั้นเราตายแน่ๆอ่ะ แย่แล้ว เอาไงดีไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ แอปเปิลแอปเปิล มันมีสองอันด้วยนี่ก่อนหนีดีกว่า <laughs> ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วหาที่อื่นกันดีกว่า อุ้ยอุ้ยอะไร อะไรอีกแล้ววะ เพิ่งเริ่มเองนะเฮ้ยหรือว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดเวอร์ชันใหม่อะที่แบบหายตัวได้นี่หรอ ล่องหนนี่หรองงนะ มีสัตว์ประหลาดคุณเทเวอร์ตัวไหนที่มันล่องหนไหมอะ ก็ไม่เห็นมีนะเฮ้ยน้องกบ อ้าว น้องกบกินได้ไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนน้องน่ารักอะ เดี๋ยวเราไปหาเอ้ย กบตีแล้วเหรอบ้าบอโอ้ย อะไรจะไปหาแอปเปิ้ล ใครตีอะไรยังไงเนี่ย โอ้ เจ้าตัวเงินตัวทองช่วยเราด้วย หาแอปเปิ้ลกันต่อดีกว่าเพราะเรายังไม่อิ่มเลยเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้เกือบตาย เกือบตายโอ้ my god คือจะตายเพราะแบบเพราะอาหารก็แบบอืมเรายังมาตายเพราะ N เอ่อ ที เอ็น ที ที เอ็น ที มาได้ไงเนี่ย หรือว่ามีคนแกล้งเราทุกคนแต่ว่ามันกดแท็บแล้วมันไม่ขึ้นนะดิโอ้ยไม่มีที่ไปแล้วด้วยอาหารก็ไม่มีโอ้โห อาหารลดไปห้าขีดแล้วอะคืออีกสักพักแล้วคือเราต้องเราตายเนี่ยมันเราจะพยายามเดินนะเราจะไม่วิ่ง โอ้แล้วมันเป็นคนที่แบบติดวิ่งแล้วต้องกระโดดด้วยสิทำไงดีอ่ะแล้วต้อง slow slow ใช้ชีวิตไป slow slow ก็เคยเดินไม่งั้นตายเห็นไหมทุกคนขีดที่หกมันกำลังจะหมดแล้ว เพราะงั้นเราต้องเดินช้าช้า เดินช้าช้า อยากเจอสัตว์ประหลาดคุณเทเวอร์อะคือเจอแค่แบบหนอนใต้สะพานตัวเดียวเอง เฮ้ยอะไรอะ เอาไม้ต่อเองเหรอ เอาเฮ้ยเฮ้ยเราไปที่อื่นกันก่อนดีกว่า อะไรคือไม้ต่อเองอะโอ้แล้วเราโอ้โหทุกคนลดไปหกขีดแล้วเหลืออีกสี่ขีดเองตายแน่ๆเดี๋ยวมาหาแอปเปิลก่อนดีกว่านี่ตายแน่ๆคือเดินเฉยๆยังแบบยังจะไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย ขอแอปเปิลนะคะคุณตำรวจ ขอแอปเปิลหน่อย ไม่มีอุ้ย เฮ้ยจะตายแล้วอุ้ยแอปเปิลแอปเปิลอุ้ยแอปเปิลอุ้ยแอปเปิลเป็นทางเลย เดี๋ยวขอกินก่อนเอ้าไม่เห็นมีอะไร อะไรอ่ะเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา อ้าว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะไอ้ตรงนี้มันต้องเป็นบ้านอะไรแน่เลยอ่ะคือเราจำได้ แล้วเมื่อกี้ทำไมอยู่อยู่อยู่ ที เอ็น ที มันขึ้นมาวะเหมือนตอนแรกเลยอะ แล้ววันนี้มันจะลงไปไงวะเนี่ยอ่ะได้ น่าจะเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยสัตว์ประหลาดคุณเทเวอร์เหรอ เอ้ยใช่ใช่ใช่โอ้ยเสียงเสียงมีเสียงด้วยโอ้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 ยเฮ้ยมัน Day สิบเจ็ดใช่ไหมโอ้ยเฮ้ยนี่ก่อนโอ้ยมันมันร้องด้วย มันร้องเหมือนแมวโพงอ่ะทุกคนแมวแมวอะไรวะเหมือนแมวโพงอ่ะ วันนี้ก่อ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 นนี้ไปไหนแล้ว ตัวดำๆอ่ะเมื่อกี้เฮ้ย อุ้ยอยู่ใต้ตีนมันเลยอุ้ยอุ้ยจะ เฮ้ย อุ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเนี่ยเห็นเห็นบ้านเห็นบ้านเห็นบ้านเมื่อกี้เห็นบ้านเราต้องหาที่หลบภัยก่อน จะขึ้นโอ๊ย มันขึ้นยากขึ้นเย็นขนาดนี้นะ เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบ เชิบ เราต้องกะจังหวะดีๆเปล่า นี่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยอุ้ยเสียงอะไรอะเสียงระเบิดนี่ อุ้ยข้างบนนี่อือหือ ตุ่มตามตุ่มตามมากเลยฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงน่ากลัวมากเลยอะ เอาดาบก่อน อุ้ยเสียงทำไมเสียงมันน่ากลัวขนาดนี้วะ อุ้ยโอ้โห โอ้โหหายไปครึ่งบ้านอุ้ยเป็นฝีมือได้สิบเจ็ดแน่เลย โอ้แล้วอุ้มอะไรมันออกไข่เป็นหนอนใต้สะพานเหรอ เออว่ะเขาบอก Day สิบเจ็ดเป็นอะไรวะเป็นแม่ของหนอนใต้สะพานเหรอ แย่แล้วอุ้ยทุกคนมันอยู่ตรงนี้ โอ้โหโคตรเยอะทุกคนดูดิ โอ้แล้วบ้านหายไปครึ่งบ้านเอาไงดีวะหนีสิคะรออะไรซะหน่อหน่ออะไรแล้วหนีสิคะอุ้ยเสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม ไม่ไม่รู้หรอกมั้งว่าเราหนีออกมาแล้ว โอ้โหหนอนใต้สะพานโอ้โหแต่ไม่ใช่น้อยๆด้วยนะแบบว่าจะไปกินอันนั้นอะ จะไปกินเค้กแล้วก็จะหนีโอ้โหแม่เจ้าอะไรวะเนี่ย แล้วทำไม Day สิบเจ็ดนี้มันต้องจองล้างจองผลาญเราด้วยวะคือเราไปทำอะไรให้มันวะ ไม่ทำอะไรให้มันเลยมีแต่มันน่ะร้องเงี้ยวเงี้ยวเป็นแมวโพงใส่เรา โอ้ทำไมหิวบ่อยจังอะ ทำไมตานี้หิวบ่อยจัง ขีดลงสามอันแล้วเนี่ย อาหารก็ไม่มีเลยเราต้องรอเช้าอย่างเดียวทุกคน เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้หัวใจเหรอ เฮ้ยหัวใจมาได้ไงอุ้ยเรากินไม่ได้หัวใจกินไม่ได้อีมันตีตัวเรามาแล้วมันตีมันตีตัวเรามา โอ้เรามีซอมบี้ถือปืนอยู่ตรงนั้นโอ้โอ้ god โอ้โอ้อย่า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 ยิงคอยอย่ายิงคอยอย่ายิงคอย โอ้อย่ายิงคอยให้คอยหนีก่อนโอ้แล้วมีซอมบี้ตรงนั้นโอ้จะบอกว่าสองตัววัดซาน อุ้ยอะไรนั่นตรงนี้อะไรอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยนั่นเรือเหรอ เฮ้ยไปตรงนั้นกันดีกว่า โอ้แต่เราจะโดนวานพิชฆาตฆ่าตายไหมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อหวานบั๊กเหรอโอ้ยทุกคนหวานติดบั๊ก เยี่ยมไม่มีโอ้โหกำลังจะพูดไม่มีอะไรตามเรามาเออ โอ้ยมันต้องเป็นฐานทัพของพวกทหารแน่เลยอะ อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วอุ้ยได้สิบเจ็ดอยู่ตรงนี้ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันเราตีมันไม่ได้อะเพราะมันสูงเกินอะโอ้โหแล้ววานเพชฌฆาตก็เยอะด้วยโอ้โหไม่ใช่น้อยๆแล้วมันจะฆ่าเราตายไหมเนี่ย โอ้ทุกคน อะไรอะนั่นอะไรอะไอ้ซอมบี้เหรอ ทหารเออทหารมันจะฆ่าเราตัวเลยอะโอ้โหนึกว่าจะเป็นฝ่ายดีอุตส่าห์จะแบบมาขอความช่วยเหลือ มันจะฆ่าเราทุกคนไม่งั้นมันจะโดดลงมาแล้วถือปืนมาทำแป๊ะอะไรล่ะ อุ้ยอะไร เฮ้ยเสียงเสียงระเบิดเหรอ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยแล้วมันเสียงบาซูก้านี่ใช่ไหม เฮ้ยแล้วทำไมมันมาจาก Day สิบเจ็ดอ่ะ วันนึกว่ามันมาจากไอ้ตัวนั้นสิอ้าแล้วมันบาซูก้าดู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 อ้า อุ้ยนั่น อุ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ย มันจองล้างจองเวรจองผ่านอะไรเราก็นักกันหนาวทุกคน คือดาบที่หวานอุตส่าห์ได้มาจากบ้านหลังนั้นก็หายไป เออไม่มีที่ให้หนีแล้วค่ะ เอ้ยเช้าแล้ว เย็ดเย็ดเย็ดเอ้ยโอ้ยโอ้ย skeleton ถือปืนมาได้ไง โอ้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  no โอ้ no โอ้ no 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 อ่ะมาหวังว่ามันจะไม่ตามเรามาเลยนะ เพราะว่ามันเป็นตอนเช้า คือหวานเห็นมันออกมาตอนกลางคืนไง อุ้ยอุ้ยใครตี เดี๋ยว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 อย่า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 ฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าไปอ่ะ ฮะ ฮะ what ฮะ การ
เออไม่มีอะไรที่รักคือเขากดผิดอ่ะเขากดเคลียร์เอฟเฟกต์
การอะไรเคลียร์ฟิกอะไรเขาโอ้เขาเปิดเซิร์ฟเล่นคนเดียวเข้ามาได้ไงเนี่ย
ไอเนี้ยมันมีให้กดเคลียร์มันมันมีให้กดเคลียร์เอฟเฟกต์อยู่เขาไม่รู้
เคลียร์ฟิกอะไร
คือเขาแกล้งแกล้งกันนะตายจ้า
เอ้ยแล้วเขาเปิดเซิร์ฟเล่นคนเดียวเข้ามาได้ไงเนี่ย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบนะครั้บ
อีกแล ว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพี่แล้วก็พี่น้ำหวานสุดเซ็กซี่สุดน่ารักแล้วก็สุดสวยด้วยนะทุกคนนะครับก็
ไม่เล่นด้วยแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าพี่เก้นตัวอะไรเลยอย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็มีนกน้อยด้วยนะทุกคนนะ
เจอกันคลิปหน้า
ก็
ทุกคน
see you again บ๊ายบาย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 
บ๊ายบาย